สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางเกียรติพรนามไพศาล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ครูผู้สอนในสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองซองแมวหนองไม้ตาย จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกการศึกษาปฐมวัย และปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษา ขออนุญาตนำเรียนบริบททั่วไปของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพอสังเขปค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองซองแมวหนองไม้ตาย สังกัดกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางโอก อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เปิดสอนในระดับปฐมวัย สองถึงห้า ปี นักเรียนทั้งหมด สิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สองคน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง มีนักเรียนในความรับผิดชอบ แปด คน ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจดังนี้ค่ะ สำหรับสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้คือ ผู้เรียนไม่ชอบรับประทานผักและผลไม้ เช่นผักและผลไม้ในอาหารกลางวัน นักเรียนจะเขี่ยทิ้งไม่ยอมทานผักผลไม้ ส่วนผลไม้ก็จะมีทานบ้างเป็นบางคน แต่ส่วนมากไม่อยากจะทานกัน ซึ่งอาจเป็นเพราะนักเรียนเวลาอยู่ที่บ้านครอบครัวจะตามใจ ไม่ฝึกให้ลูกทานผักและผลไม้ เด็กๆก็เลยติดนิสัยไม่อยากทานผักและผลไม้ ซึ่งจริงๆแล้วช่วงวัยของนักเรียนปฐมวัย เขาจะเรียนรู้ได้ดีจากประสบการณ์จริงทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า คือการมองเห็นด้วยตา การฟังด้วยหู การสัมผัสด้วยมือ การดมกลิ่นด้วยจมูก รวมถึงการชิมรสด้วยปาก และการฝึกฝนซ้ำๆ ครูพยายามฝึกและพูดเสริมแรง โน้มน้าวจิตใจให้เขาลองชิมผักดู ครูก็จะรับประทานผักให้เขาดูเป็นตัวอย่าง เด็กๆเขาก็จะลองชิมดู และเด็กๆเขาก็จะชวนกันรับประทานผักและผลไม้ ซึ่งครูก็จะแนะนำวิธีรับประทานผักและผลไม้ ประโยชน์และโทษของผักผลไม้แต่ละชนิดให้เด็กๆฟัง ดิฉันในฐานะครูผู้สอนนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งพบว่า นักเรียนเริ่มการเรียนรู้รู้จักและสนใจในการรับประทานผักและผลไม้มากขึ้น ดิฉันจึงได้จัดประชุมครูที่อยู่ร่วมกัน ซึ่งคุณครูท่านอื่นก็พบปัญหาเช่นกัน ดังนั้นเราจึงมีการจัดตั้งกลุ่ม การเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งได้ข้อสรุปว่า ครูต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยการเสริมการจัดประสบการณ์เรื่องผักและผลไม้เข้ามาสอดแทรกในกิจกรรมต่างๆเข้าไปด้วย และสนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการ สร้างเสริมความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ในการรับประทานผักและผลไม้ เรียนรู้จากภาพและสื่อที่ครูนำมาในกิจกรรม และเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง จากการรับประทานอาหารกลางวัน ผ่านกระบวนการประสาทสัมผัสทั้งห้า คือการมองเห็นด้วยตา การฟังด้วยหู การสัมผัสด้วยมือ การดมกลิ่นด้วยจมูก รวมถึงการชิมรสด้วยปาก จากของจริง กิจกรรมการเรียนรู้เสริม การจัดประสบการณ์เรื่องอร่อยผักและผลไม้ จึงตอบโจทย์ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมา คุณครูปฐมวัยจะใช้รูปแบบการสอนแบบนี้อยู่แล้ว สำหรับดิฉันทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning และได้นำแนวทางการจัดการเรียนการสอน คือการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง การศึกษาผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า และเด็กสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งได้มีการนำแบบแผนการเรียนรู้ โดยเริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานตัวชี้วัด เลือกหน่วยการเรียนรู้มาใช้จัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาด้านการเรียนรู้และส่งเสริมทักษะ ด้านการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ดิฉันจึงเลือกหน่วยอร่อยผักและผลไม้ ชื่อเรื่อง ชื่อผักและผลไม้ สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง เพราะว่าเด็กๆจะได้สัมผัสจากประสบการณ์ตรงทั้งที่โรงเรียนและชีวิตประจำวันของเด็กๆที่บ้านของนักเรียน แนวทางการพัฒนาการเรียนรู้และส่งเสริมทักษะด้านการเรียนรู้ด้วยตนเองจากประสบการณ์ตรงครั้งนี้ ดิฉันนำสื่อรูปภาพผักและผลไม้ ผักและผลไม้จำลอง และการระบายสีผักและผลไม้ที่ตนเองชอบ ตามจินตนาการของนักเรียนเอง เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักจำแนก ขนาดชื่อของผักและผลไม้ นักเรียนช่วยกันตอบและสนทนาว่ามีผักและผลไม้อะไรบ้าง ชื่ออะไรบ้าง ขนาดของผักและผลไม้ เป็นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด จากการจัดกิจกรรม โดยใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี รวมถึงเน้นสื่อจำลองที่นำมาให้นักเรียนสัมผัสด้วยตนเอง และการฝึกฝนซ้ำๆ เป็นไปตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตรงตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของเด็กปฐมวัย ซึ่งการใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์แบบ Active Learning ดิฉันคาดหวังว่านักเรียนจะเรียนรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับประทานผักและผลไม้ สามารถที่จะสังเกตคิดวิเคราะห์เปรียบเทียบ เชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆที่ได้รับจากการเรียนรู้ และสนทนาโต้ตอบสามารถสื่อสารให้เราเข้าใจ เกิดความคิดรวบยอด ในการจดจำเรื่องราวต่างๆ นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ และนำทักษะความคิดที่ได้จากการเรียนรู้ครั้งนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาต่อไปในอนาคต ขอบคุณค่ะ